ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายในการจัดการศึกษาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีนโยบายที่ว่า โรงเรียนหยุดได้ แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ โรงเรียนอนุบาลจอมบึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดการศึกษาในช่วงสถานการณ์ดังกล่าว จึงได้มีการหารือร่วมกัน เพื่อกำหนดมาตรการก่อนเปิดภาคเรียน โดยใช้กรอบแนวทาง หก มิติ ได้แก่ การดำเนินงานเพื่อความปลอดภัย การเรียนรู้ การครอบคลุมถึงเด็กด้อยโอกาส สวัสดิภาพและการคุ้มครอง นโยบายและการบริหารการเงิน และจากการดำเนินงานโดยใช้กรอบแนวทาง หก มิตินี้เอง ทำให้โรงเรียนอนุบาลจอมบึง ผ่านการประเมินสถานศึกษาสะอาดปลอดภัยป้องกันโควิด สิบเก้า จากกรมอนามัย และพร้อมที่จะจัดการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ แนวทางการบริหารการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้านการจัดการเรียนการสอน นักเรียนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มาเรียนได้ตามปกติ และจัดห้องเรียนห้องละไม่เกิน ยี่สิบห้า คน ครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนปกติ การจัดตารางสอนครบตามโครงสร้างรายวิชา การเลิกเรียนเลิกในเวลาปกติคือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งในช่วงสถานการณ์นี้จะไม่มีกิจกรรมสอนซ่อมเสริม หรือกิจกรรมหลังเลิกเรียน นักเรียนต้องกลับบ้านทันทีค่ะ สอง ด้านการจัดเตรียมสถานที่ ห้องเรียน โรงอาหาร การเข้าออกสถานศึกษา การมาเรียน นักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธง ณ ห้องเรียนของตนเอง เวลา แปดนาฬิกา ถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที การเข้าแถว การเข้าออกสถานศึกษา เปิดให้ใช้หนึ่งด้านคือ ด้านประตูทางเข้าด้านหน้าโรงเรียน ใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้าทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะต้องรักษาระยะห่างตามจุดที่กำหนด ถ้านักเรียนคนใดมีไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้นักเรียนกลับบ้านทันที นักเรียนเก็บกระเป๋าไว้ที่ห้องเรียนหรือพกติดตัว ไม่วิ่งเล่น ไม่รวมกลุ่ม นั่งตามจุดที่เตรียมไว้ให้ โดยมีระยะห่างตามที่กำหนด และใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลา การจัดห้องเรียน จัดโต๊ะ เก้าอี้ ห้องละไม่เกิน ยี่สิบห้า ชุด รักษาระยะห่าง นั่งคนเดียว ไม่รวมกลุ่ม นักเรียนนั่งตามที่นั่งของตนเอง หน้าห้องของนักเรียนมีการทำสัญลักษณ์จุดระยะห่างในสายชั้น เปิดห้องให้โล่งเพื่อให้อากาศถ่ายเทและเปิดพัดลม มีเจลล้างมือในห้องเรียน ทำความสะอาดห้องเรียนเป็นประจำ ทำความสะอาดอาคารเรียน ห้องน้ำ และสถานที่ต่างๆ ให้สะอาดปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา ติดตามประกาศ ข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียน ป้ายประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก หรือ ไลน์ของทางโรงเรียน หรือห้องเรียนตลอดเวลาค่ะ ห้า ด้านการป้องกันและแก้ไขเมื่อเกิดปัญหา ปกป้องตนเองและคนรอบตัว โดยการหาข้อมูล และปฏิบัติตามข้อควรระวังที่เหมาะสม โดยทุกคนต้องปฏิบัติตามคำแนะนำจากหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมหลักเป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาระยะห่างที่ปลอดภัยจากผู้ที่ไอหรือจาม ไม่สัมผัสตา จมูก หรือปาก ปิดจมูกและปากด้วยข้อพับด้านในข้อศอก หรือกระดาษชำระเมื่อไอหรือจาม หากมีอาการไข้ ไอ และหายใจลำบาก โปรดไปพบแพทย์โดยติดต่อล่วงหน้า ปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่อย่างเคร่งครัด ด้วยความปรารถนาดีจากคณะครูและผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลจอมบึง